วิเคราะห์ SWOT โรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุง จุดเด่นมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ด้านคุณภาพของผู้เรียนมีจุดเด่นดังนี้ 1. ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิด และแก้ปัญหาได้ 3. ผู้เรียนมีความสามารถในการรวบรวมข้อมูลได้ด้วยตนเอง เชื่อมโยงองค์ความรู้และสามารถประดิษฐ์สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในรูปแบบของโครงงาน 4. ผู้เรียนมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาแต่ละวิชา 5. ผู้เรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีพร้อมที่จะศึกษาต่อในชั้นที่สูงขึ้น หรือประกอบอาชีพ 6. ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 7. ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 8. ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมกันกับความแตกต่างทั้งทางเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม 9. ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการมีจุดเด่นดังนี้ 1. โรงเรียนมีการบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ใช้เทคนิคการประชุมที่หลากหลายวิธี เช่น การประชุมแบบมีส่วนร่วม การประชุมแบบระดมสมอง การประชุมแบบ DLC เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการประชุม 2. บริหารจัดการสถานศึกษาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี 3. โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุงมีความยืดหยุ่นตามบริบทของทักษะอาชีพ การทำ 3. โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนรัฐราษฎร์บำรุงมีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษาและความต้องการของชุมชนได้แก่ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่มีการพัฒนาทักษะอาชีพการทำไม้ถูจากเศษผ้า การทำกระเช้าจากเศษวัสดุ ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้เรียนมีความเชื่อมโยงเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเก่ง ดี มีความสุขและเกิดทักษะอาชีพ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีจุดเด่นดังนี้ 1. ครูพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีความตั้งใจมุ่งเน้นในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มเวลาและความสามารถ 2. ครูให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. มีชุมชนแหล่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ DLC ระหว่างครูและผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ จุดที่ควรพัฒนา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียนด้านคุณภาพของผู้เรียนมีจุดพัฒนาดังนี้ 1. เสริมสร้างระบบวินัยที่ดีให้แก่ผู้เรียน 2. ปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มากยิ่งขึ้น 3. ผลการประเมินการความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ยังมีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ 4. ผลคะแนนการสอบประเมินคุณภาพผู้เรียนพื้นฐานระดับชาติ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ 5. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในด้านการอ่านออกเสียงได้ คิดเลขเป็น มีวินัยใส่ใจทักษะภาษาอังกฤษ 6. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในด้านการอ่านคล่องเขียนคล่อง ฐานคณิตดี ฐานอังกฤษดี มีวินัยเร่งรัดโอเน็ตและสอบเข้าม.1 ได้ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการด้านคุณภาพกระบวนการบริหารและการจัดการ มีจุดควรพัฒนาดังนี้ 1. โรงเรียนวัดราษฎร์บำรุงควรส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เรียนให้มีการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษามาบูรณาการสอนให้กับผู้เรียน 2. โรงเรียนยังควรเพิ่มกิจกรรมที่ให้นักเรียน โรงเรียน ครู และชุมชนได้มีการจัดการเรียนรู้ร่วมกันมากยิ่งขึ้น มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านคุณภาพกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ มีจุดควรพัฒนาดังนี้ 1. ผลงานวิจัยในชั้นเรียนของครูทุกคนควรได้รับการตรวจประเมินและคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิ 2. ครูควรจัดการเรียนการสอนโดยวิธีที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ตามที่หลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และฝึกให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ หาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ สื่อเทคโนโลยีให้มากยิ่งขึ้น และพัฒนาสื่อแหล่งเรียนรู้จัดเตรียมห้องปฏิบัติการให้อยู่ในสภาพดีและพร้อมใช้งานเสมอ 3. สถานศึกษาจัดระบบให้ครูประเมินตนเองรายบุคคลตามแผนพัฒนาตนเอง แต่ยังขาดการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ครูในการพัฒนาตนเองในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพของนักเรียน ขอบคุณค่ะ